เราเจอตุ๊กตาไม้เก่าๆตัวหนึ่งในร้านของเก่า ฝุ่นเกาะเต็มไปหมด แต่ตาสีดำของมันจ้องเราเหมือนมีชีวิต พอเอากลับมาบ้าน คืนแรกก็ได้ยินเสียงเหมือนคนลากเท้าบนพื้นไม้ตอนกลางดึก ทั้งที่บ้านเราอยู่คนเดียว ข้าวของในห้องเริ่มขยับเอง บางทีก็เห็นตุ๊กตานั่งอยู่คนละมุมห้อง ทั้งที่เมื่อกี้ยังวางอยู่ตรงนั้นเลย เริ่มรู้สึกขนลุก แปลกๆ เหมือนมีอะไรจ้องมองตลอดเวลา ยิ่งกลางคืนยิ่งหลอน คืนหนึ่ง เราตื่นมากลางดึกเพราะรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆ เป่ารดหน้า พอเปิดตา ภาพที่เห็นคือตุ๊กตาตัวนั้นยืนอยู่ปลายเตียง ตาสีดำสนิทของมันจ้องเขม็งไม่กระพริบ เรากรี๊ดลั่น ไม่กล้าแม้จะขยับตัว หลังจากนั้นเราก็เอาตุ๊กตาไปทิ้งไกลแสนไกล ไม่กล้าเก็บไว้แม้แต่วินาทีเดียว เชื่อแล้วว่าบางสิ่งไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่มีคำสาปติดมาด้วย ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง